สวัสดีครูการเนาะทีมงานหนองบุญมากเนาะครูการเนาะวันนี้มากี่คนครับ
ครับผมครับ มา <laughs> ห้าคนครับอีกคนหนึ่งพอดีไป
ห้าคนนี่
โรงเรียนเปิด
ครับครับ วันนี้เป็นวัน Wzone Family Cleaning Day
<laughs> ครับผม
เรามาช่วยกันทำความสะอาด
ครับ
สนามแล้วก็เหมือนกับเป็นบ้านของเรา
ใช่ครับใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับครูการครับ
รู้สึกว่าภูมิใจครับเมื่อเช้าก็พอดีเอาเด็กมาทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ไปเลือกตั้งสหกรณ์
ครับ
กลับมาก็รีบมาช่วยเด็กอะครับผม
ครับ
คืออยากให้เขาปลูกฝังเพราะว่า สโมสรเราสโมสรของเรา แฟนบอลจะอยู่ตลอดไปส่วนนักเตะหรือผู้จัดการทีมอะไรอาจจะมีเวียนเปลี่ยนไปนักเตะอะไรแต่ว่าของพวกเราจะอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดไปครับผม
ครับ
ภูมิใจมากครับที่ได้เชียร์สวาทแคทครับ
ครับถ้ามีโครงการดีๆอย่างนี้ครูการจะมาร่วมกับเราอีกไหมครับ
ครับมาครับบังเอิญวันนี้เด็กติดธุระไปโรงเรียนหลายคนก็เลยพามาได้แค่นี้ปกติมาประมาณ8 คนนะครับ
ครับ
ครับผม
บ้านเราสะอาดขึ้นเยอะนะวันนี้นะ
ครับสะอาดขึ้นเยอะ
<laughs> รู้สึกหอมเลยสดชื่น
รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับมองไปทางไหนก็โอเคครับยังเห็นแบบพี่ๆน้องๆมาช่วยกันเนี้ยก็ดีอะครับมันเป็นนิมิตหมายที่ดีตอนนี้อาจจะมาเท่านี้อาจจะไม่ทั่วถึง
โอเคนะ
อาจจะ ข่าวสารไม่ทั่วถึงแต่ว่าต่อไปอ่ะอาจจะทำได้สะอาดกว่านี้ครับผม อาจคนอาจจะเยอะกว่านี้
ถ้ามีโครงการครั้งที่สองครูการจะมีโอกาสมาไหมครับ
มาครับมาครับครับ <laughs> ขอให้บอกครับ <laughs> อันนี้ก็อ่านเจอในนั้นเขาบอกว่ามีก็พาเด็กมาครับผมว่านะ11
มาเนาะมาร่วมกัน ขอให้บอกเนาะ
โมงครับ
ครูการพูดถึง แมตช์เย็นนี้กับที่เราเจอกับอยุธยาหน่อยครับ
ครับโห แมตช์เย็นนี้ครับบังเอิญผมไม่ค่อยได้ติดตามฝั่งอยุธยาเท่าไหร่ว่าเขามีตัวดีขนาดไหนแต่ผมมั่นใจในศักยภาพของผู้เล่นของโค้ชแล้วก็ที่สำคัญก็คือ อ่าจริงๆเขาเรียกผู้เล่นคนที่12
จ้าใช่ครับ
คือพวกเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
จะสามารถที่จะทำให้นักเตะวิ่งไม่มีวันไม่มีแรงไม่มีหมดอะครับ
ครับ
เหมือนนัดที่เล่นทั่วๆไปที่เล่นในเนี้ย
ครับ
ไม่ว่าเป็นเอฟเอครับเป็นอะไรก็แล้วแต่คือเล่นไม่มีหมดนะครับ อ่าคือกองเชียร์เราเยอะผมบอกว่าเยอะมากสำคัญที่สุดนะครับ
สำคัญเนาะ สำคัญสำคัญ
มันจะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบว่าเออเนี่ยมีคนมาดูเราเยอะเราก็ต้องเล่นให้เต็มที่อะครับ
ครับ
<laughs>
คิดว่าสามแต้มไหมครับวันนี้
ครับคิดว่า3 แต้มครับ <laughs> ครับรอผลครับ3
<laughs> ครับแล้วรอผลนะครับขอบคุณ
แต้มครับแต่ว่าเราก็ต้องไม่ประมาทนะครับเพราะว่าเขาก็
ครับ
ต้องมาบอลมาเป็นทีมเยือนโคราชเขาก็ต้องรู้แล้วว่าจะต้องเจออะไรบ้างเขาก็ต้องแบบวางแผนมาอะไรเงี้ยอาจจะมาเล่นแบบ
เนาะ ใช่
แพ็คเยอะๆข้างหลังเยอะๆอะไรเงี้ยเออแล้วก็
อ่า
เราก็ต้องมีวิธีทำของเราว่าเรายังไงทำจะได้3 แต้มนะครับ
ครับ
จริงๆวันนี้โปรแกรมจริงๆก็คืออยุธยาใช่ไหมครับพอดี
งั้นเดี๋ยว ใช่ถูกต้อง
บ้านก็โอเคอะครับเตะในบ้านเออเก็บเหมือนยิงลูกโทษอะยิงก่อนได้เปรียบก่อน
<laughs> ใช่ถูกต้องใช่ครับอาจารย์
<laughs> ผมคิดอย่างเงี้ย <laughs> ความคิดผมเป็นอย่างเงี้ยครับ
ครับเดี๋ยวเย็นนี้มาดูผลกันนะก็ขอบคุณครูการแล้วก็น้องๆที่มาจากหนองบุญมาก
<laughs> อ่า ครับครับ
ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับครับ